วันนี้เราจะพาทุกคนแพ็คกระเป๋าแล้วไปเที่ยวภาคใต้ฝั่งอันดามันกันครับ ไปชมความงดงามของสถานที่ท่องเที่ยว และพาไปรู้จักกับสินค้าดีสินค้าเด่นใน 6 จังหวัดฝั่งทะเลอันดามัน ได้แก่ จังหวัดสตูล จังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา จังหวัดระนอง และจังหวัดภูเก็ต ลองไปดูกันครับว่ามีสถานที่หรือสินค้าที่ทุกคนประทับใจกันบ้างหรือเปล่า จังหวัดภูเก็ต แหลมพรหมเทพแลนด์มาร์คของจังหวัดภูเก็ตครับ ใครไม่มาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงภูเก็ตนะครับ เพราะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่เขาว่าสวยที่สุดในประเทศไทยเลยทีเดียว แหลมพรหมเทพมีลักษณะเป็นแหลมโค้งทอดตัวลงสู่ทะเล สามารถเดินลงไปที่ปลายแหลมได้ด้วยนะครับ เมื่อไปถึงปลายสุดของแหลมแล้ว จะสามารถมองเห็นวิวทางด้านซ้ายเป็นหาดในยะ ส่วนทางด้านขวาจะเป็นชายหาดในหานสวยงามมากเลยทีเดียว และบริเวณแหลมพรหมเทพก็จะมีร้านอาหารร้านกาแฟร้านจำหน่ายสินค้าที่ระลึก และก็ยังมีทางเดินคอนกรีตลาดลงเนินเขา เพื่อเดินไปชมทัศนียภาพอีกมุมหนึ่งของเกาะแก้วพิสดารและหาดยะหนุยด้วยครับ อย่างที่รู้กันนะครับว่าแหลมพรหมเทพเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งของจังหวัดภูเก็ตที่ตั้งอยู่ห่างจากหาดราไวย์ประมาณ 2 กิโลเมตร เป็นแหลมที่อยู่ทางตอนใต้สุดของจังหวัดภูเก็ตมีทัศนียภาพที่สวยงามและเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกดินที่ได้รับความนิยมอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยเราเลยทีเดียว บริเวณสุดปลายของแหลมพรหมเทพนั้นมีชื่อว่าแหลมเจ้า บริเวณตัวแหลมซึ่งจะยื่นออกไปในทะเล มีลักษณะโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ด้วยต้นตาลที่ขึ้นอยู่เป็นกลุ่มใหญ่ และด้วยความสวยงามของแหลมพรหมเทพนั้นนะครับ จึงถูกจัดให้เป็นหนึ่งในโครงการ มหัศจรรย์เมืองไทย 12 เดือน 7 ดาว 9 ตะวัน ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย จุดเด่นคือ ชมพระอาทิตย์ตกทะเลสวยที่สุดในประเทศไทย โดยที่บริเวณแหลมพรหมเทพนั้น จะมีขอบปูนให้ได้นั่งชมพระอาทิตย์ตกดินกันแบบฟินๆเลยทีเดียว และยังสามารถเดินไปได้ถึงบริเวณปลายแหลม ที่สามารถเห็นน้ำทะเลสีเขียวมรกตพร้อมกับคลื่นซัดฝั่งที่มองดูแล้วสวยงามมากๆเลยทีเดียวครับ และนอกจากนี้บริเวณแหลมพรหมเทพยังมีประภาคารกาญจนาภิเษกที่สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่ครองราชย์ครบรอบ 50 ปีอีกด้วย และยังใช้เป็นเครื่องหมายในการเดินเรือด้วยครับ เพราะภูเก็ตเองก็เป็นหนึ่งในศูนย์กลางของการเดินเรือทางท้องทะเลที่สำคัญของทะเล Andaman ด้วย และหากใครที่มาเที่ยวแหลมพรหมเทพในช่วงของหน้าร้อนก็จะสามารถเห็นทุ่งหญ้าสีทองที่ขึ้นปกคลุมสวยงามสุดๆและยิ่งบวกกับวิวตรงหน้าที่สามารถมองเห็นเกาะน้อยใหญ่ต่างๆบอกเลยนะครับว่าคงไม่มีจุดชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ไหนสู้ที่นี่ได้อีกแล้ว ซึ่งอย่างไรก็ตามครับกับสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของภูเก็ตที่ไม่ว่าใครก็จะต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ที่นี่ก็ยังเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมายนับไม่ถ้วนที่สำคัญเลยทีเดียวครับวิวของพระอาทิตย์ตกที่นี่ยังคงสวยงามอยู่เสมอ หาดไม้ขาวซึ่งเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวถ่ายรูปที่สวยและก็ยอดฮิตที่สุดประจำจังหวัดภูเก็ตที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปบนหาดสวยๆคู่กับเครื่องบินที่บินลงรันเวย์อย่างสวยงาม หาดไม้ขาวนับว่าเป็นชายหาดที่ยาวที่สุดของจังหวัดภูเก็ตโดยแนวของหาดนั้นจะต่อจากหาดในยางผ่านสนามบินมาเรื่อยๆจนมาสุดที่หาดทรายแก้วเป็นจุดยอดฮิตในการดูเครื่องบิน landing ใกล้ๆนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่จะนิยมมาถ่ายรูปนอนชิลชายหาดกันเท่านั้นครับและไม่นิยมลงเล่นน้ำกันเพราะบริเวณนี้น้ำทะเลค่อนข้างลึกชายหาดแคบและตื้นทำให้ไม่ปลอดภัยนอกจากหาดไม้ขาวจะมีทรายขาวละเอียดแล้วที่นี่ยังเป็นแหล่งจักจั่นทะเลของภูเก็ตอีกด้วยและบริเวณนี้ยังมีเต่าทะเลหลากหลายชนิดที่จะขึ้นมาวางไข่ในทุกๆปีอีกด้วยเลยทำให้นักท่องเที่ยวต่างมากางเต็นท์นอนชิลที่หาดไม้ขาวเพื่อเฝ้ารอดูเต่าขึ้นมาวางไข่ในช่วงกลางคืนครับโดยในตอนเย็นนั้นจะสามารถมองเห็นพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงามเช่นเดียวกันและอีกหนึ่งสิ่งยอดฮิตนอกจากการที่จะมาดูเครื่องบิน landing แล้วหาดไม้ขาวก็ยังมีวิถีภูมิปัญญาแบบชาวบ้านนั่นก็คือการฝังทรายรักษาโรคที่คนในชุมชนใช้ในการฟื้นฟูสภาพร่างกายต่างๆมาตั้งแต่ในอดีตตามวิถีภูมิปัญญาชาวบ้านครับ หาดป่าตอง นอกจากหาดทรายขาวสวยแล้วครับ ยังเป็นศูนย์รวมของธุรกิจและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ บริการนำเที่ยวนั่งช้างเดินป่า พายเรือแคนนูเที่ยวเกาะ มีร้านตกปลาและดำน้ำนับ10ร้าน ตลอดจนช้อปปิ้งเซ็นเตอร์ห้างสรรพสินค้า ร้านขายของที่ระลึกมากมาย จนกล่าวได้ว่าทุกสรรพสิ่งที่นักท่องเที่ยวปรารถนาหาได้ที่หาดป่าตอง หาดป่าตองถือเป็นหาดที่มีชื่อเสียงอีกแห่งหนึ่งของประเทศไทย ถือเป็นชายหาดที่มีชีวิตชีวาเป็นอย่างมาก หาดป่าตองเป็นหนึ่งในชายหาดสำคัญที่ได้รับการติดตั้งระบบเตือนภัยสึนามิ มีการจัดระเบียบชายหาดทำให้หาดป่าตองมีความสวยงามและน่าท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้น และหาดป่าตองได้ชื่อว่าเป็นหาดทรายสวยที่สุดของภูเก็ต มีชื่อเสียงรู้จักกันดีในหมู่ของนักท่องเที่ยวระดับโลก หาดป่าตองนั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองเพียง 15 กิโลเมตร มีความยาวของหาดกว่า 3 กิโลเมตร ซึ่งหลายๆคนที่มาเที่ยวภูเก็ตมักจะนึกถึงหาดป่าตองเป็นแห่งแรก ความงามของหาดป่าตองทำให้ผู้คนจากทุกสารทิศมาเยือนหาดนี้ นอกจากเสน่ห์ของหาดทรายขาวและน้ำทะเลสีฟ้าใสแล้ว ป่าตองยังพรั่งพร้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกนานับประการ ทั้งศูนย์รวมของธุรกิจและความบันเทิงหลากหลายรูปแบบ กิจกรรมในช่วงกลางวันที่คนส่วนใหญ่เน้นทำที่ชายหาด เพลิดเพลินไปกับกีฬาทางน้ำ ท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆ และอาบแดด หรือถ้าเป็นสายชิมสายกิน แค่เดินเพียงไม่กี่เมตร ก็จะเจอซุ้มขายอาหารต่างๆ มากมาย หรือถ้าคุณเป็นสายช็อป ใกล้ๆหาดก็มีศูนย์การค้าจังซีรอนให้เลือกเดินด้วยครับ หลังจากพระอาทิตย์ตกดินและขณะที่ความมืดคืบคลานเข้ามานั้น สถานบันเทิงยามราตรีที่หลับไหลในตอนกลางวัน ก็เริ่มส่องแสงระยิบระยับ เพื่อเป็นการล่อตาล่อใจนักท่องเที่ยว บริเวณซอยบางลาก็เริ่มขึ้น ที่นี่เป็นศูนย์กลางของสถานบันเทิงยามค่ำคืนที่มีชีวิตชีวาที่สุดอีกแห่งหนึ่งก็ว่าได้ ทั้งร้านกาแฟ บาร์ และไนท์คลับ จัดปาร์ตี้ตั้งแต่ค่ำจนถึงเช้า จึงทำให้นักท่องราตรีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่างก็มารวมตัวกันที่นี่ โดยที่ซอยบางลานั้นมีร้านค้าและสถานบันเทิงมากมาย ทั้งสองข้างทางตลอดทั้งซอยครับ หาดป่าตอง นอกจากจะมีหาดทรายสีขาวสะอาดตา และน้ำทะเลสีครามที่สวยสะดุดตา ยังมีพร้อมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งโรงแรมที่พักร้านค้าร้านอาหาร ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ห้องน้ำสาธารณะและอื่นๆ อีกมากมาย เพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยว หาดป่าตองเป็นสถานที่ที่สมบูรณ์แบบสำหรับความบันเทิงยามค่ำคืนของภูเก็ต และปล่อยใจให้สบายไปกับค่ำคืนที่น่าจดจำกับวิวสวยๆของทะเลงามๆในยามค่ำคืน และอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่ใครๆมาภูเก็ตก็ต้องมาที่นี่ ธนาคารชาร์เตอร์ ซึ่งเป็นธนาคารแรกในภูเก็ต และยังคงอนุรักษ์ไว้จนถึงปัจจุบัน แยกธนาคารนี้กลายเป็นจุดเช็คอินที่ต้องแวะเวียนมาถ่ายรูปกันครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่สำคัญของจังหวัดภูเก็ต ที่นักท่องเที่ยวทุกคนต้องมา มีพี่หมีตัวใหญ่ยืนจ้าเอ๋อยู่ตรงมุมตึกหอนาฬิกา ข้างตึกธนาคารชาร์เตอร์ ให้เราได้ถ่ายรูปคู่กับพี่หมีแบบน่ารักน่ารักอีกด้วย และยังมีอีกจุดหนึ่งก็คือไฮไลท์จะมีทางข้ามทั้ง 4 ด้าน ไม่ว่าจะถ่ายรูปมุมไหนตึกไหนก็สวยเท่ มีรูปลงโซเชียลอวดเพื่อนได้เลยครับ ไฮไลท์ของตัวเมืองภูเก็ตที่เราไม่อยากให้คุณพลาดก็คือเมืองเก่าภูเก็ต ย่านทรงเสน่ห์ที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีส สีสันสดใส แม้เวลาจะล่วงเลยไปนานกว่า100 ปี แต่เสน่ห์ของย่านนี้ก็ยังไม่ลดน้อยลงไปเลย ยังคงบรรยากาศอันแสนคลาสสิกเอาไว้ พร้อมด้วยศาลเจ้าที่พักพิพิธภัณฑ์ ร้านค้าร้านอาหาร และแหล่งนั่งชิลที่เปิดอย่างเนืองแน่น แถมยังมีสตรีทอาร์ตเท่ๆให้เราได้ถ่ายรูปเพลินๆด้วยครับ
ครับก็ต้องบอกว่านะครับภูเก็ตเนี่ยเป็นหมุดหมายหลักของนักท่องเที่ยวนะครับนักท่องเที่ยวมาภูเก็ตเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 14 ล้านคนนะครับแต่ว่านักท่องเที่ยวเองเนี่ยรู้จักภูเก็ตก็คือเรามีชายหาดที่สวยงามท้องทะเลที่สวยงามนะครับแต่ว่าเมืองเก่าภูเก็ตเองเนี่ยเรามีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนอยู่ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาคารอาหารอาภรณ์นะครับแต่ 10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเมืองเก่ามันเงียบนะครับทีนี้เนี่ยคนในชุมชนเนี่ยเราก็ร่วมกันลุกขึ้นมาว่าเอ๊ะถ้าเราจะพลิกฟื้นเมืองเก่าเนี่ยนะครับเราต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ 1 หน้าบ้านต้องน่ามองก่อน 2 แล้วก็ 2 ก็คือเพิ่มกิจกรรมของการท่องเที่ยวนะครับมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดที่จะเกิดขึ้นถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่ในปีพุทธศักราช 2457 หรือว่า 10 ปีที่ผ่านมานะครับ การที่เราเนี่ยได้รวมกันทำกิจกรรมถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่เนี่ยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้รู้จักภูเก็ตมากกว่าที่มีดีแค่ทะเลนะครับเรายังมีอัตลักษณ์ความเป็นตัวตนของคนภูเก็ตผ่านในเรื่องของอาคารอาหารอาภรณ์นะครับในรูปแบบของสถาปัตยกรรมต่างๆด้วยนะครับแล้วที่นี้เมืองเก่าก็เลยพลิกฟื้นเปิดขึ้นมาครับ
ถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่ หรือภูเก็ต Walking Street ที่จัดขึ้นบนถนนถลาง รอบๆ จะลายล้อมไปด้วยอาคารสถาปัตยกรรมของบ้านเรือนแบบชิโนโปรตุเกสที่ผสมความเป็นศิลปะตะวันออกและตะวันตกเข้าไว้ด้วยกันอย่างสวยงามและลงตัว ถือว่าเป็นอีกเสน่ห์ของจังหวัดภูเก็ตเลยครับ
หลาดใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเราก็เป็นถนนที่น่าเดินนะครับทำไมเราเรียกว่าถนนน่าเดิน เพราะว่าเราคัดเลือกสินค้าที่ค่อนข้างที่จะเป็นสินค้าที่แตกต่างกัน แล้วก็มีการแบ่งแยกโซนออกไปอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นโซนกิจกรรมโซนอาหาร แล้วก็มีในเรื่องของโซนการแสดงนะครับแล้วก็สินค้าที่เลือกเข้ามาเนี่ยนะครับก็จะไม่ซ้ำกันนะครับแล้วที่สำคัญที่สุดที่สำคัญที่สุดเลยคือ ผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องผ่านในเรื่องของสุขอนามัยนะครับแล้วเราก็มีการ ตรวจผู้สัมผัสอาหารอยู่ตลอดเวลาครับอันนี้ก็คือจะเป็นจุดเด่นของ ถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่ จุดเด่น หลักๆเลยนะครับ นอกจากว่าคนมาเดินที่นี่แล้วเนี่ยเขาจะได้ชมตึกเก่าด้วยตึกเก่าพวกนี้เนี่ยมันก็มีความสวยงาม คือเราพยายามทำหน้าบ้านให้มันน่ามอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทาสีอาคาร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ lighting ในเรื่องของกลางคืนเติมไฟของอาคาร แล้วก็นักท่องเที่ยวก็จะได้เห็นประสบการณ์ที่แตกต่างเขาบอกว่าถ้าเที่ยวภูเก็ตให้ครบเนี่ยต้องมาจบที่ย่านเมืองเก่านะครับหรือต้องมาจบที่หลาดใหญ่
ส่วนสินค้าที่มีมาขายนั้นก็จะหลากหลายไม่ว่าจะเป็นอาหารพื้นเมือง เครื่องดื่ม ของทานเล่น ของคาวของหวาน อาหารไทย อาหารฝรั่ง แม้กระทั่งของที่ระลึก และแน่นอนครับว่าจะมีการจัดดนตรีสดและการแสดงต่างๆ ตรงทางเดินให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันอีกด้วย
ครับก็ต้องบอกว่านะครับทุกเย็นวันอาทิตย์เนี่ยเราก็มีถนนคนเดินภูเก็ตหลาดใหญ่นะครับซึ่งเราก็จะจัดตั้งแต่ 4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มนะครับ ที่นี่นะครับเราก็จะเป็นแหล่งรวมของทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเรื่องของกิจกรรมศิลปะการแสดงต่างๆนะครับแล้วที่สำคัญนะครับตอกย้ำทุกๆท่านว่าเที่ยวภูเก็ตให้ครบต้องจบที่ย่านเมืองเก่าและก็ต้องมาที่หลาดใหญ่ครับ
ใครที่แวะเวียนมาเที่ยวภูเก็ตและอยากจะมาเที่ยวเดินชิลที่ถนนคนเดินหลาดใหญ่ต้องบอกว่าที่นี่จะเปิดเฉพาะวันอาทิตย์เท่านั้นใครอยากจะมาต้อง plan กันไว้ดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดเที่ยวมาทั้งวันถ้าได้มาจบที่หลาดใหญ่ก็ถือว่า happy เลยทีเดียวครับ คราวนี้เรามารู้จักกับสับปะรดภูเก็ตกันครับสับปะรดภูเก็ตหรือที่ชาวบ้านท้องถิ่นเรียกกันว่ายานัดเป็นผลไม้ประจำจังหวัดครับมีรสชาติเฉพาะตัวที่เป็นเอกลักษณ์คือเนื้อจะหวานกรอบกลิ่นหอมมีเยื่อใยน้อยโดยพันธุ์ดั้งเดิมมาจากเมืองปีนังประเทศมาเลเซียและเมื่อนำมาปลูกในจังหวัดภูเก็ตผลผลิตที่ได้จึงมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวแตกต่างจากสับปะรดแหล่งอื่นๆเป็นที่นิยมของผู้บริโภคและความมีชื่อเสียงนี้ทำให้คนทั่วไปเรียกสับปะรดที่มาจากจังหวัดภูเก็ตว่าสับปะรดภูเก็ต สับปะรดภูเก็ตได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ตั้งแต่ปี 2550 ในนามของจังหวัดภูเก็ตซึ่งทำให้เกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดภูเก็ตได้รับความคุ้มครองทั้งจังหวัด สับปะรดภูเก็ตเป็นพันธุ์เดียวกับสับปะรดสวีและสับปะรดภูแลที่ปลูกกันทางภาคเหนือและสับปะรดตราดสีทองที่ปลูกกันทางภาคตะวันออก ใบจะมีลักษณะแคบยาวเรียวสีเขียวอ่อนมีแกนกลางใบสีแดงขอบใบมีหนามสีแดงลูกค่อนข้างจะเล็กครับเมื่อเทียบกับพันธุ์อื่นๆแต่เมื่อนำลูกไปปลูกในพื้นที่ที่มีสภาพภูมิประเทศและสภาพภูมิอากาศต่างกันจึงทำให้ได้ผลผลิตมีขนาดรูปร่างและรสชาติที่แตกต่างกันด้วยครับ ลักษณะประจำพันธุ์ของสับปะรดชนิดนี้จะมีผลขนาดเล็กประมาณ 1-2 กิโลกรัมเนื้อจะแน่นสีเหลืองฉ่ำเนื้อกรอบมีกลิ่นหอมเปลือกมีสีเหลืองส้มรสชาติหวานจัดถือว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดภูเก็ตเลยทีเดียว
ผมราวีรองแก้วเป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสับปะรดภูเก็ต สับปะรดภูเก็ตเป็นสินค้าอัตลักษณ์ ของจังหวัดภูเก็ตซึ่งได้รับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือ GI สับปะรดภูเก็ตเป็นสับปะรดที่มีรสชาติหวานหอมกรอบแกนกลางทานได้ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของสับปะรดภูเก็ตครับ
จังหวัดภูเก็ตได้ถอดบทเรียนการส่งเสริมการเกษตรแบบแปลงใหญ่กรณีแปลงสับปะรดภูเก็ตอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตเพื่อจัดทำคู่มือสับปะรดภูเก็ตตามพระราชบัญญัติคุ้มครองสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์พุทธศักราช 2546 กำหนดให้กลุ่มเกษตรกรผู้ประสงค์จะขอใช้ตราสัญลักษณ์บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI ต้องปฏิบัติตามคู่มือปฏิบัติงาน เพื่อรักษามาตรฐานของสับปะรดภูเก็ตให้มีคุณภาพ ซึ่งในคู่มือเล่มนี้จะมีขั้นตอนการปลูกสับปะรดตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการปลูก วิธีการควบคุมคุณภาพ การบำรุงรักษา การเก็บเกี่ยว ตลอดจนถึงการจัดจำหน่าย ครอบคลุมทุกขั้นตอน ดังนั้นเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดภูเก็ตที่จะใช้ตราสัญลักษณ์บ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI รับรอง ต้องปฏิบัติตามทุกขั้นตอน เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่นิยมรับประทานสับปะรดภูเก็ต และการซื้อไปเป็นของฝากจากจังหวัดภูเก็ตนั่นเองครับ สับปะรดภูเก็ตถือเป็นผลไม้ชื่อดัง คุณประโยชน์ก็เยอะครับ ภายในสับปะรดเนี่ยจะอุดมไปด้วยวิตามินและก็แร่ธาตุต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นวิตามินซี วิตามิน B1 B2 B3 B5 B6 โอ้โห เยอะมากครับ แร่ธาตุก็มีนะฮะ อย่างเช่น กรดโฟลิก ธาตุแคลเซียม ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม ธาตุแมงกานีส ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ธาตุสังกะสี เป็นต้น และนอกจากนี้ก็ยังมีเอนไซม์บอนมีแรนที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากมายอีกด้วย ทั้งยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกาย ช่วยบำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ลดการเกิดริ้วรอยก่อนวัย อุดมไปด้วยวิตามินซีที่ทำให้ร่างกายนั้นติดเชื้อยาก ต่อสู้กับเชื้อโรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดี
สับปะรดภูเก็ต ของเรา ตอนนี้คือ เราส่งไปขายในห้างโมเดิร์นเทรดคือห้างท็อปในส่วนกลาง และก็ในจังหวัดภูเก็ตทุกสาขา และอีกอย่างหนึ่งคือขายพวกพ่อค้าแม่ค้า ที่เขารับไปซื้อ และโรงแรมบางโรงแรม ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่สับปะรดภูเก็ตเราส่งเป็นผลสด ส่วนที่เหลือจาก เกรดคุณภาพไม่ดี เราก็แปรรูปเป็นทำน้ำสับปะรด ซึ่งจะส่งขายร้านไอติม แล้วก็ ร้านเครื่องดื่มต่างๆ และก็ขายใน ตลาดใหญ่ ทุกวันอาทิตย์ครับ
สดชื่นเลยกินแล้วหวานๆแบบ หวานกรอบหวานแบบ ฉ่ำ
นอกจากจะบริโภคสดเป็นผลไม้แล้ว สับปะรดภูเก็ต ชาวภูเก็ตและจังหวัดใกล้เคียงก็นิยมนำมาเป็นผักที่ใช้กินกับขนมจีน บางครั้งก็นำไปเป็นของรับประทานเล่นกับเกลือเคย ซึ่งลักษณะจะคล้ายๆกับน้ำปลาหวานครับ แต่มีกะปิเป็นส่วนประกอบหลัก นิยมนำมาจิ้มกับผลไม้รสจัดกัน และนอกจากนี้ชาวบ้านก็ยังนำเอาไปประกอบอาหารได้หลายอย่างนะครับ อย่างเช่น แกงส้มสับปะรด ต้มส้มสับปะรดกับหน่อข่า แกงเลียงสับปะรด ผัดสับปะรดเปรี้ยวหวานกับสตอ แม้แต่ละอย่างเนี่ยน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ ชาวบ้านในภูเก็ตส่วนใหญ่มักจะเป็นคนไทยเชื้อสายจีนฮกเกี้ยน นอกจากนิยมทำบุญกับพระสงฆ์ในวัดวาอารามแล้ว สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ การไหว้เจ้าในพิธีกรรมตามเทศกาลต่างๆ อย่างเช่นการไหว้บรรพบุรุษในช่วงของเทศกาลตรุษจีน ศาสตร์จีน เชงเม้ง ตามบรรพบุรุษอย่างเคร่งครัด ดังนั้นเราจึงเห็นหิ้งไหว้บรรพบุรุษและหิ้งพระขนาดใหญ่ตามบ้านของคนไทยเชื้อสายจีนฮกเกี้ยน ที่มักจะนำสับปะรดมาไหว้ครับ เนื่องจากว่ามีความสดและความคงทนอยู่ได้หลายวันนั่นเอง นอกจากนี้ในศาลเจ้าต่างๆของจังหวัดภูเก็ตและพังงา ก็นิยมนำสับปะรดมาเซ่นไหว้เช่นกัน เนื่องจากในภาษาจีนฮกเกี้ยน เรียกสับปะรดว่าอ่องหลาย ซึ่งอ่องเป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนตรงกับภาษาจีนกลางว่า ว่างแปลว่าความเจริญก้าวหน้า หลายแปลว่ามา ซึ่งมีความหมายเป็นสิริมงคลว่า ความเจริญก้าวหน้าจะเข้ามาสู่ชีวิตของเราครับ จึงถือได้ว่าเป็นของไหว้ที่นิยมนำมาใช้ในพิธีกรรมต่างๆ ของชาวไทยเชื้อสายจีนฮกเกี้ยน สับปะรดภูเก็ต นอกจากจะทานสดและนำไปประกอบอาหารแล้วนั้น ยังมีการนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ตามความต้องการของผู้บริโภค และเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าให้แก่สับปะรดภูเก็ตอีกด้วย
ส่วนอนาคตของสับปะรดภูเก็ตผมมีความคิดว่าต่อไปสับปะรดภูเก็ตค่อนข้างที่จะมีน้อย เนื่องจากสภาพภูเก็ตเป็นเมืองท่องเที่ยว พื้นที่การเกษตรเหลือลดน้อยทุกๆปีทำให้สับปะรดภูเก็ตของเรามีพื้นที่ปลูกลดน้อยลงทุกๆปีเลยครับ มีแนวโน้มว่าอนาคตข้างหน้าสับปะรดภูเก็ตเราจะเหลือน้อยและก็เราพยายามที่จะทำแบบว่าของน้อยแต่ได้ราคาสูงคือให้มีคุณภาพแต่ให้ได้ราคาสูงครับ
และนี่คือของดี แหล่งท่องเที่ยวที่ดี อาหารที่ดี ผลไม้ที่ดีของจังหวัดภูเก็ต และเมื่อคุณมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้ว อย่าลืมแวะเวียนไปตามสถานที่ที่เราได้แนะนำกันแล้วนะครับ ขอให้มีความสุขกับการได้ท่องเที่ยวกับจังหวัดในฝั่งทะเลอันดามัน และนี่คือจังหวัดภูเก็ต